ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH นะครับ วันนี้เรามาเล่น Keera เอา Keera เข้าป่า เราเริ่มจากฟ้าก่อนเลย เน้นแล้ว cooldown กับ mana
เซฟีราเป็นของข้า
พี่ก่อนอันนี้เป็นคลิปก่อน Keera โดน nerf นะ
ขอกอดหน่อย
นี่เตียงจะมีคนมาเวทไหมนะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
อันนี้มีเคนหลุดเนี่ยนะเคนออฟเลนนะ
ไม่ต้องตกใจ
เมดกับเทนจะไปทำเลนล่างนะ เทนมาเฝ้าแดงให้ แต่เมดเราไปแกงล่างแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
แต่ฝั่งนั้นมันอาต้าจะตายไหมนะ
ข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ได้อยู่นะเลนล่าง
ขอกอดหน่อย
นี่ ต่อไปสักนิดนึงแต่ว่าเทนเราจะตาย เทนเรารับ damage เยอะมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ เมย์มาดูแล้วนะดูได้เราไม่ว่ากันนะ อย่าลาดก็พอ ตรงกลางนะเทนอยู่กลางวงเลย
กำลังไป
ไปแล้วมาแล้ว มารถ โอ้ยมาลอดฟิกเกอร์ มาอะไรเข้าหยาดอยู่นี่ไง กดเข้าอีกทีนึง โอ้ม อ๋อตีขอคิวหน่อยขอคิวไม่ได้คิวเลย อ๋อโทษ มาชาร์จอะไรตรงนี้ฮะ มาชาร์จทำไม มีอาตามาอะไรคิดว่าจะล้างมังกรได้เหรอ หลบ แล้วก็ตีเดี๋ยวเทนตาย ฟาร์มต่อแล้ว นี่ระเบิด กด skill หนึ่งระเบิดให้โดน creep เลยนะ มันจะได้มี damage ก็ได้ฟาร์มไวขึ้น เอาเป็นรองเท้าต้านหานะกันนะ slow เขาค่อนข้างเยอะนะ
กอดหน่อย
ยันเอาคองอยู่นะ
รวมตัว
ไม่รีบไม่รีบอันตียังไม่มีเลยเพื่อน ผมว่าอะไรตัวเนี่ย คนไปแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรขอต่อหน่อย มาแค่นี้แหละมาแค่นี้พอไปฟาร์มแป๊บ มันต้องฟาร์มแล้วเนี่ยโอ้โหมันลอยกระโดดเข้ามาเลย เฮ้ยทำอะไรเมดเฮ้ย คงผิดทาง ไม่เป็นไรเอาก่อนระเบิดเลยระเบิดข้ามมันโอ้สวยงาม เรียบร้อยแบงค์มันเก็บมาหลับไปแล้ว กลางเรื่องไม่ได้มีอะไรนะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิด
ขอไปฟาร์มต่อแป๊บหนึ่งยังไม่ได้เอาแดงเลย แดงไม่เดินตามมาเฮ้ย นี่ ฟาร์มอะไรวะเนี่ย ทำอะไรลงไป เอาของต่อของต่อ เขาอยู่บนกันเยอะนะอยู่บนสองตัวเลยเราเรียกว่าขึ้นบนนะแล้วก็เอาได้เลยฟรีพี
ก็ต้องได้
ล้างได้ไหมอ่ะ ต่ออาต้ามาไปแล้ว เราไม่ได้เขาก็กันเปิดไป ตายยากด้วยเด็กป้อมแรงด้วยระบาง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยเคนก็กลับบ้านได้เวลาใกล้หมด
ช่วยด้วย
มวยป่าไม่สนใจ ผมไม่สนใจนะข้างบนได้สองตัวชิวๆอันนี้ต้นเกมเราชิวแล้วนะ ข้างบนเราได้สองนะข้างล่างเราก็เคนกดชิวๆป่าก็เดินขโมยฟ้าเรียบร้อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ให้ฟ้าใครทั้งนั้นน่ะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ข้างบนมีอะไรให้บวกไหม มีมาลัดโดดโอ้โหโดนเฉยอยู่ไหนอยู่ขอบใกล้ไป ไม่เป็นไรเอาก่อน ไปแล้ว วิ่งเมตายอ่ะ ไปตรงกลาง ไงยังไง ไม่มีแล้วก็ขอฟาร์มตัวนี้แล้วกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราไม่ฟาร์ม ป่าเขาดีกว่าสนุกกว่าเยอะ เฮ้ยตรงกลางเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ย อุ้ยไม่ตาย สกิลหนึ่งกดระเบิดไปไม่ตาย เอาอาต้าทำอะไรอาต้า อาต้าแม่แม่ข้ามมาแล้ว มันระเบิดวูบเรียบร้อย ขโมยขโมย แดงก็น่าขโมยนะโอ้ยเราเรียกมา ขโมยบวกอยู่มา ไอ้โทน นายเหลือคนเดียวนะโทนเพื่อ เรียบร้อย ขอคีปด้วยเทน หาตังหาตัง
กลิ่นอาย ของแม่จังเลย
หมอมังกรรอระหว่างที่ไม่มีอะไรบวก
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อันไหนตัวจริงกันนะ
พาไปนะเพื่อเราแก๊งกลางกันอยู่ น่าจะได้ป้อมอยู่นะเงินเราก็นำอยู่นะ เกมนำนะเงินน่าจะนำเยอะอยู่ที่เก็บไปดู พาเรือ
ท่านคือคนที่เจ้าซ่อนนะ
สวัสดี
ข้าหา
มีใครบวกไหม กระโดดเข้าไป
อย่าคิดจะไป
โอ้ ขัง Keera ได้เหรอขัง Keera ไม่ได้หรอก
ขอกอดหน่อย
คิดผิดแล้วที่เอาอาต้ามาน่ะเพราะเราทะลุกำแพงได้ เดินโชว์ตัวเลย เราเรียว ไม่ยอมให้คีบเข้า
เจฟีล่า
ไปก็ได้
ค่ะ
เคนเก็บไปดีนะเฮ้ย ได้ไอซิดไหมน่ะไม่ได้ไอซิดด้วยไม่เป็นไร มาหลอดมาหลอดมานี่มาหลอด เนี่ยโอ้ออกเราไปออกจากสกิลสองแล้วปล่อยตายเลย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ทางใหม่นะ
Skill item cooldown อยู่
แต่ป้อมกลางก็ใกล้แตกแล้วนะ ฟาร์มฟรีๆป่าทุกตัวเป็นของทีมเราหมดแล้วนะ
ไม่ต้องตกใจ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดูแบบนะโอ้โหเคนไปดักนะ ดักป่าตายเลย ล่างข้างล่างบวกกันเยอะเอาคีย์กลางไป แล้วส่งคีย์เข้าไปดัน
เจ้าซ่อนนะ
มีคนไหม ดี ดีเดียวมันมาเยอะออกก่อน รับมาเอาใหม่แล้วกันรับหน้า นี้เอาของเรากัน
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
น่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้บวก หาเงินให้เพื่อนๆ
อย่าคิดจะไปไหน อันไหนตัวจริงกันนะ
มา
เกิดอะไรขึ้นกับข้าเป็นเซฟีล่า
ตรงกลางจะบวกไหมเนี่ย ไม่บวก
กำลังไป
ถ้าข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ไปบนเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้ขี่แล้วก็ดันบน ตรงกลางนิดเดียวไปตีหน่อยสิ
ระวัง
แต่มันอยู่มันเฝ้ากลางกันเลยไม่ยอมตีเลย
ขอกอดหน่อย
มา มีใครให้บวกไหม จะมีให้บวกไหมเนี่ย
กำลังไปหานะ
พอดีมารอด อะไรอ่ะเอาไปก่อนนิดหน่อย แลกกับมารอดผมไหมเนี่ย สวัสดี ตีป้อม สวัสดีอาต้าออฟหรอฮะอาต้าเฮ้ยมารอดมาเฮ้ยเทกดร้านสวยสวยสวย ตายตาย โอ้ย skill cooldown อยู่เพื่อนใจเย็น เฮ้ยเทนสวยงามมาก ไปไหนอยากไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ไอ้โหเทผักไปด้วยเลยปวดตี ตีป้อมดีกว่า ตีป้อมไปตีคีไป แล้วก็จบเป็นชัยชนะของ เราอีกแล้ว สกอร์ก็เป็น 6-1-9 นะครับ ทำ damage 19% เอง ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา